ตัดไกลครับ ไม่ใหญ่ เป็นปลาช่อนลำห้วยนะครับผม สักพักมา ตีล็อกข้าง ฝั่งนู้นนะครับผม ตามมากัดเหยื่อ ก็ ใช้เป็นเด็กตกปลาออนไลน์นะครับผมนี่นะครับ เบ็ด ทางเดียวนะครับผมเด็กตกปลาออนไลน์ กัดทุกสีครับผมวันนี้ใช้สีเขียวเลมอนนะครับผม ปลาช่อนลำห้วย เบ็ดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับเบ็ดมันหน้ากว้างนะครับผมโอเคครับฝากผลงานด้วยนะครับเด็กตกปลาออนไลน์ครับผม สีเขียวเลมอนครับผมสุดยอดมากๆครับ